โอ้โห ดูเลยครับ ผมดำแล้วอ่ะ
ง่ายอ่ะทำเองที่บ้านได้เลย
เราทำอยู่กับบ้านมันปลอดภัยดี
ดูดีแคร์
ดูดีแคร์
ดูดีแคร์ค่ะ
ให้ดูดีแคร์ดูแลเรื่องผมขาวเนี่ยนะครับ ง่ายที่สุดในโลกแล้วอ่ะ
ใครที่มีปัญหาผมขาวนะคะ มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแนะนำทุกท่านนะคะ ดูดีแคร์ตัวนี้เลยนะคะทำเองได้ที่บ้านง่ายมากๆเลยนะคะ
คือตัวนี้นะคะเป็นแชมพูปิดผมขาวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีผมได้ด้วยนะคะ ก่อนที่จะเกิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราเองประสบปัญหาคือในเรื่องของผมขาวนี่แหละ แล้วก็ต้องปิดผมขาวอยู่เป็นประจำจนทำให้ผมเสียตัดทิ้งเลยนะคะแล้วทีนี้เราก็เลยต้องคิดค้นเพราะเนื่องจากว่าเราเองอะค่ะมีโรงงานผลิตของตัวเองอยู่แล้ว เราก็เลยปรึกษากับทีม อาร์ ดี ว่าอยากได้ผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งที่สามารถทำเองได้ที่บ้านใช้ง่าย แล้วก็ไม่กลิ่นไม่เหม็น แล้วก็ผมไม่ต้องเสียมีไหมอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ผลิตขึ้นมาแล้วก็ใช้เองกับตัวเองอะค่ะกับสามีหนึ่งปีเต็ม
ผลิตภัณฑ์ปิดผมขาวนะคะบำรุงเส้นผมแอนขอแนะนำทั้งหมดนี้เลยค่ะ ดูดีแคร์ Hair Color นะคะ ชอบมากคือเขามาครบเซตพี่
ก็เลยหลอกล่อว่าแม่ดูดีแคร์ตัวนี้นะไม่มีกลิ่นเลยแม่ห้านาทีเองอุ้ยแกถูกใจตอนนี้สระสองรอบแล้วค่ะคุณขาเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง